สวัสดีครับ กับผมนายยานพัฒน์พิญโยชื่อเล่นชื่อนาซิมครับ
ส่วนผมนายชาญชัยจมฤทธิ์ชื่อเล่นแม็กครับพวกเรามาจากโรงเรียนมอววิทยานุสรณ์จากจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ
การทดลองของเราจะเป็นยังไง เราไปรับชมกันเลย นี่ดูแม็กเนี่ย เรื่องการรบกวนสมดุลปฏิกิริยาเคมีอะน่าทำมากเลย อยากรู้ว่ามันเป็นยังไงแล้วถ้าการทดลองอ่ะ
เอองั้นเรามาลองทำกันเลยเนี่ยเราดูในหนังสือใช่ไหมนี่เขาบอกอะไรบ้างหยิบหลอดมาแล้วก็หยดสารไปอ่ะ
ทุกทุกโอ้
หยดสาร
อืม
มาดูสิ
เอา
มันเกิดปฏิกิริยาอะไรบ้าง
เอามันไม่ต่างอะไรกันเลยอ่ะ ดูไม่ต่างอะไรกันเลย อุตส่าห์เตรียมสารตั้งนานสารอันตรายคันก็คันอ่ะ
เออ เออนั่นสิไม่เห็นผลอะไรเลยอ่ะเออมันดูไม่ค่อยออกเนาะ งั้นเดี๋ยวเราเอาไปถามคุณน้ำแล้วกัน
ครับครูน้ำครับ ผมเรียนเรื่องการรบกวน ปฏิกิริยาเคมีกับครูมาในเนี่ยผมลองทดลองแล้วสารแบบมันไม่ต่างอะไรกันเลยอ่ะต้องทำไงอะครับ
อ๋อ หรือว่าเราลองใช้สารที่มีในชีวิตประจำวันไหมคะ แล้วก็ใช้แอนโทไซยานิน
น่าสนใจนะครับอยากทดลองแล้วอ่ะ
ประมาณนี้ค่ะ ได้ค่ะไปกันโอเค
เดี๋ยวครูพาไปได้ไหม ไป เรามาดูการทดลองที่1นะครับ คือการศึกษาคุณสมบัติความเป็น integrator กรดเบสของสารสกัดดอกอัญชันนะครับ โดยขั้นตอนแรกเราจะเตรียมน้ำอัญชันครับ โดยใช้วัสดุอุปกรณ์ดังนี้ครับ เริ่มจากการชั่งอัญชันนะครับ ให้ได้น้ำหนัก 20 กรัม และตวงปริมาตรน้ำให้ได้ 400 มิลลิลิตรนะครับ หลังจากนั้นเราเริ่มการบดครับ บดอัญชันจนกว่าจะได้น้ำสีน้ำเงินออกม่วงๆนะครับ และหลังจากนั้นเราก็นำไปกรองครับ ก็จะได้สารสกัดอัญชันออกมาครับ
ขั้นตอนที่2นะครับเราจะตรวจสอบการเปลี่ยนแปลงของสีสารแอนโทไซยานินเมื่อเราลองใส่สารที่เป็นกรดและเบสลงไปนะครับโดยเราจะเตรียมสารที่เป็นกรดไฮโดรคลอริกและเบสโซเดียมไฮดรอกไซด์ที่มีความเข้มข้นต่างๆกันไปครับหลังจากนั้นนำจานหลุมที่เตรียมมาโดยหลุมแถวที่1จะมีตัว control คือน้ำอัญชันครับและหลุมแถวที่2เราจะเริ่มจากการใส่กรดไฮโดรคลอริกลงไปในน้ำอัญชันเริ่มจากความเข้มข้นที่ต่ำที่สุดและสังเกตการเปลี่ยนสีของแอนโทไซยานินครับ โดยหลุมแถวที่3เราจะหยดเบสโซเดียมไฮดรอกไซด์เริ่มจากความเข้มข้นที่ต่ำที่สุดเหมือนเดิมและสังเกตการเปลี่ยนแปลงของสีสารแอนโทไซยานินครับ นี่ก็จะเป็นภาพการเปลี่ยนแปลงของสีสารแอนโทไซยานินเมื่อเราทำการเติมกรดและเบสความเข้มข้นต่างๆลงไปครับ ขั้นตอนที่3นะครับเราจะทดสอบการรบกวนสมดุลของปฏิกิริยาเคมีนะครับโดยมีสารตั้งต้นเป็นน้ำอัญชันผสมอยู่กับกรดไฮโดรคลอริกความเข้มข้น 0.125 โมลาร์ครับ แล้วเราก็จะรบกวนโดยการเติมเบสโซเดียมไฮดรอกไซด์ลงไปครับและสังเกตการเปลี่ยนแปลงของสีและหลังจากนั้นเราก็จะรบกวนโดยการเติมกรดไฮโดรคลอริกไปเหมือนเดิมและรบกวนโดยการเติมน้ำกลั่นครับแล้วก็สังเกตการเปลี่ยนแปลงของสี และนี่ก็จะเป็นภาพเมื่อเราทำการรบกวนสมดุลของปฏิกิริยาเคมีนะครับโดยการเติมเบสเติมกรดไปนั่นเองครับ และนี่ก็จะเป็นผลการทดลอง เมื่อเราลองผสมสารสีแอนโทไซยานินกับกรดและเบสที่มีความเข้มข้นต่างๆกันไปครับ และทดสอบการรบกวนสมดุลของปฏิกิริยาเคมี โดยที่มีสารตั้งต้นเป็นน้ำอัญชันผสมกับกรดไฮโดรคลอริก และรบกวนโดยการเติมเบสโซเดียมไฮดรอกไซด์และเติมกรดและเติมน้ำกลั่นเพื่อสังเกตการเปลี่ยนแปลงของสีนั่นเองครับ
และนี่ก็คือค่า pH ที่เราได้จากการทดลองครับ
การทดลองต่อไปนะครับ เราได้ศึกษาการใช้สารในชีวิตประจำวันในครัวเรือนที่ไม่อันตรายแทนการใช้สารเคมีนั่นเองครับ ขั้นตอนที่1นะครับ เตรียมสารที่เราจะใช้ในการทดลอง 1 น้ำอัญชัน น้ำมะนาว และก็เบกกิ้งโซดาที่มีความเข้มข้นต่างๆครับ และเราได้ทดลองการเปลี่ยนแปลงสีเมื่อใช้น้ำมะนาวนั้นดูได้ง่ายกว่าน้ำส้มสายชู โดยเราได้เลือกใช้ความเข้มข้นของน้ำมะนาวเป็น 1% และเบกกิ้งโซดาเป็น 0.5 โมลาร์ โดยได้ภาพผลของการทดลองออกมาดังนี้เลยครับ จากภาพผลการทดลองนะครับ เมื่อเราลองรบกวนสมดุล โดยที่มีสารตั้งต้นเป็นน้ำมะนาว 1% ผสมกับน้ำอัญชัน และรบกวนโดยเบกกิ้งโซดา 0.5 โมลาร์ สีของสารตั้งต้นจากสีชมพูจะเปลี่ยนกลับไปเป็นสีน้ำของอัญชัน หรือสีน้ำเงินนั่นเองครับ ขั้นตอนที่ 3 นะครับ เรานำผลการทดลองไปตรวจค่า pH และนำไปวัดค่าดูดกลืนแสง แล้วก็จะได้ผลออกมาดังนี้เลยครับ
จากการทดลองนะครับ สามารถทำให้เราได้ผลของความเข้มข้นของน้ำมะนาว และก็เบกกิ้งโซดาที่ดีที่สุด ที่ 3เราก็ได้คิดชุดการทดสอบการรบกวนสมดุลปฏิกิริยาเคมีจากสารสกัดอัญชันนะครับ โดยมีน้ำครับ ดอกอัญชัน เบกกิ้งโซดา และก็น้ำมะนาวครับ แล้วก็เราจะทำการทดลองครับในหลอดนี้ครับ
สำหรับวันนี้นะครับ
เราก็จบการทดลองเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ